สวัสดีค่ะ ตอนเย็นนะคะ มาชมกุหลาบต้นนี้กันค่ะ สีแดงค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ แดงออกแดงบานเย็นนะคะ นี่ค่ะ สีสวยงามมากค่ะ ตอนนี้ก็ดกมากมายนะคะ ดกแล้วก็บานเต็มที่มากมาย สวยงามจริงๆค่ะ ตรงทางเข้าบ้านนี่แหละค่ะ สวยมากๆค่ะต้นนี้ ซุ้มนี้2 เมตรนะคะ ปลูกเมื่อปี 2018 นะคะ ต้นนี้ อยู่มาปีนี้เข้าปีที่4นะคะ ซื้อมาก็ประมาณ 1,400 ค่ะต้นนี้ เป็นเงินญี่ปุ่นก็ 5,000 เยนนะคะ ซื้อมาเข้าปีที่4แล้วสวยงามจริงๆค่ะ ดก ดกจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ สวยชอบมาก เดี๋ยวพิสูจน์ดูนะคะว่าหอมไหม ก็นิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ว่าหอมอะไรมากมาย เหลืองๆนี่เป็นโรคนะคะ ใบเนี่ย นี่ค่ะ เป็นโรคเหมือนสนิมเลยค่ะ เนี่ย เป็นทั้งต้นเลยนะคะ ไม่ใช่แค่แต่ตรงใบนะคะ ขนาดดอกยังเป็นเลยค่ะเนี่ย เป็นครั้งแรกนะคะนี่เพิ่งเคยเห็น เนี่ย หาสาเหตุไม่ได้นะคะ เพิ่งเจอครั้งแรกค่ะ ใครรู้ช่วยบอกทีนะคะว่ามันเป็นอะไรแล้วต้องจัดการยังไง ไม่รู้จริงๆค่ะ โอ้ยกิ่งหักค่ะอันนี้ นี่ กิ่งหักค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเอากรรไกรมาตัดค่ะ กิ่งหัก โหข้างในนั้นรุนแรงมากเลยค่ะ เนี่ย เป็นสีเหลืองๆนะคะ เห็นไหมคะ ตรงดอกอะ รุนแรงมากเลยค่ะ จะรักษายังไงดี จะตัดทิ้งหรือก็เสียดาย นี่ค่ะ เป็นทั้งต้นเลยนะคะ ต้นนี้ เพิ่งเคยเจอครั้งแรก ใครพอรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะคะ ว่ามันเป็นเพราะอะไรแล้วต้องรักษายังไง สงสารนาง ถ้าเป็นจากรากนี่ตายเลยนะคะเนี่ย ถ้าซื้อใหม่ก็กว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้ใช้เวลา 3-4 ปีนะคะ นี่ค่ะ รุนแรงมากเลยนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะ เนี่ย ถ้าเป็นคนก็คงต้อง พาไปเข้า ICU ได้แล้วค่ะ <laughs> เนี่ย รุนแรงจริงๆเลย เนี่ย น่าสงสาร สงสารนางค่ะ อันนี้ก็สวยชอบจังเลย ยูริออฟเดซี่นะคะ สีเหลือง ดอกแบบนี้ได้มา2ต้นค่ะ ได้มา2ต้น ดูโคนต้นนะคะ โคนต้นประมาณนี้ค่ะ ยังไม่มีอะไรแตก มีอยู่กอเดียวต้นเดียวนะคะ กอเดียวต้นเดียวค่ะ โหดูช่อนี้นะคะ เนี่ย ช่อนี้ ดกมากค่ะ ลองนับสินะคะ ว่ากี่ดอก เยอะมาก แล้วก็ช่อนี้อีก เนี่ย เยอะมากเลยค่ะ สวยจริงๆ สีสวยมากค่ะ นี่นะคะ ป้ายชื่อ อันนี้สวนเคเซนโรสเขาเขียนไว้ ซื้อมาเมื่อปี 2018 ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ สวยงาม ต้นนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ วันนี้เอาต้นเดียว เดียวๆเลยค่ะ อยากโชว์ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ต้นเดียวนี้ กุหลาบบ้านกุลค่ะ ปลูกที่ญี่ปุ่นนะคะ ชื่อกุลค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทั้งใหม่และเก่านะคะ บายบาย ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ อันเมื่อกี้นะคะ ที่ว่ามันหักไปน่ะ ตัดมาแล้วนะคะ สังเกตได้ว่ามันไม่ได้หักนะคะ เนี่ย เหมือนมันเป็นโรคค่ะ เป็นโรค ถ้าเมืองไทยก็เรียกเท้าแสนปมนะคะ ถ้าญี่ปุ่นก็เรียกกั้งเบียวกินะคะ คือมะเร็งกุหลาบ เขาเรียกมะเร็งกุหลาบ เนี่ยค่ะ ตัดออกมาแล้วมันไม่ได้หักนะคะ มันเป็นโรค สงสัยเป็นเพราะไอ้เหลืองๆเนี่ยแหละค่ะ แย่จังเลย ทำไงดีเนี่ย กลัวมันลามไปทุกที่เลยนี่ค่ะ เนี่ย จากตรงนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้ค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย กลัวตรงนี้ก็เป็นเนี่ย ถ้ามันเป็นกิ่งเดียวนะ เราตัดทิ้งมันก็โอเคค่ะ แต่ถ้าเป็นจากรากแล้วแย่เลยนะคะ นอนร้องไห้แน่ๆเลยอ่ะ เนี่ย ถ้าเป็นกิ่งเนี้ย เราตัดกิ่งนี้ทิ้งก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่กลัวมันลามไปที่อื่น กลัวจังเลย กลัวมันไม่เป็นแค่กิ่งเดียว อันนี้มันเป็นโรคนะคะ ไม่ได้หักค่ะ ฟันธงค่ะ มันจะเป็น ส่วนมากมันจะกินที่รากของมัน แล้วก็กินที่โคนต้นของมัน แต่จริงๆ ไอ้ตัวเนี้ยมันเคยเป็นแล้วค่ะ เคยเป็นที่โคนต้นนะคะ ก็เคยตัดทิ้งไปแล้ว แล้วมันก็หาย มันเป็นตรงนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะ เนี่ย จะเอาให้ดู เนี่ย มันเคยเป็นตรงเนี้ย เอามีดมาสับทิ้งแล้วนะคะ มันเป็นก้อนใหญ่ๆดำๆขึ้นมาตรงนี้ เนี่ย ปกติมันจะกินที่รากกุหลาบเลยล่ะค่ะ กลัวจังเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย แท้แน่นอนเลยเนี่ย มันเป็นโรคค่ะเนี่ย เป็นโรค มันต้องตัดทิ้งนะคะ เดี๋ยวมันดอกเสร็จแล้วจะตัดทิ้งค่ะ จะตัดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามันดอกเสร็จนะ รู้เลยว่าเป็นโรค ไม่ใช่หักธรรมดานะคะ ไม่จริง ไม่จริง ทำไงดีเนี่ย ไม่นะคะ เนี่ยโรคเนี้ยเป็นอันเดียวกันกับต้นนี้นะคะ ต้นนี้กินรากนะคะเนี่ย เพราะว่าขุดขึ้นมาดูแล้ว เอามาเด็ดทิ้งล้างทิ้งนะคะ เนี่ย ถ้ากินรากแล้วรับรองได้เนี่ย สภาพนี้เลยค่ะ เนี่ย <sighs> ถอนหายใจแป๊บ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พูดแล้วก็กุ้ม